ครับผมสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพา มาชมนะครับรถเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ทำไว้ฟังในบ้านนะครับ ตัวนี้ ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มีอะไร มาแนะนำบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมี ปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กเสียบนะครับสามขานะครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ถอดเก็บได้นะครับแล้วก็จะมีพัดลมนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้หนึ่งตัวนะครับ มาดูด้านในครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับ เป็นฝาปิดถอดได้ ครับด้านในก็จะมี switching นะครับ สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ อันนี้แปลงไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี นะครับ หรือแปลงไฟบ้านเป็นไฟรถยนต์นะครับ ให้หนึ่งตัวนะครับ สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์ครับ ต่อมาก็จะเป็น power นะครับ power ก็จะเป็นคาร์ด เอ่อ เอ บี สี่ channel หนึ่งตัวนะครับ คาร์ด เอ บี สี่ channel หนึ่งตัว แล้วก็ทำการ เก็บสายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ เป็นเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ระยะไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับ หรือมากกว่าครับ ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีปีเจ็ดแบนหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้แยกซับอิสระนะครับ ปีเจ็ดแบนครับหนึ่งตัวครับ ตามมาด้วยปีใหม่คาราโอเกะครับ สำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับในการร้องเพลงนะครับ นี้เราก็มีปีคาราโอเกะให้หนึ่งตัวครับ ในส่วนของลำโพงนะครับ ก็จะมี ลำโพง หกนิ้วหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ แหลม หนึ่งคู่นะครับ ตามด้วยซับสิบนิ้วอีกหนึ่งดอกครับ สิบนิ้วโครงปั๊มหนึ่งดอกครับ แล้วก็ ตู้นะครับเป็น ลักษณะตู้อะคริลิกนะครับ โชว์หน้าดอกนะครับ ทำสีด้านในนะครับ งานหนังนะครับก็จะเป็นในโทน สีแดงมุกนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงาม นี่ครับ สีแดงมุกนะครับ ก็จะมีสวิตช์ ปิดเปิดสองตัวครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ควบคุม รีโมทนะครับ สั่งการเครื่อง pre แล้วก็ power นะครับ อีกตัวก็จะเป็นไฟนะครับ เป็นไฟ ไฟตกแต่งนะครับ นี่ครับ ส่วนการใช้งานนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียง แค่ท่านต่ออุปกรณ์เชื่อมต่ออุปกรณ์ Android ของท่านนะครับ เข้ากับ ตัวเครื่องเล่นนะครับ ก็ สามารถ ฟังเพลงได้เลยนะครับ หรือจะใช้เป็น ยู เอส บี หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ ตัวนี้ สามารถเล่นได้จากเล่นได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับว่าจะ ประมาณไหนนะครับ ขอเชื่อมต่อแป๊บนึงครับ
หลับตาไว้ผู้สาว
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที
มาฟังเสียงเบสกันบ้างครับ
บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนที่พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัพปโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุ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  ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ
ฐานะที่ยังล้ม
ครับ ในส่วนของด้านล่างครับก็จะมีล้อนะครับ
พ่อรวยโปรดช่วยนำพา
ท่านสามารถ เคลื่อนย้ายได้นะครับเนี่ย ไม่ เกะกะนะครับ นี่ครับ สะดวกสบายครับชุดนี้ ครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ หรือจะสอบถาม โดยตรงนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด ยินดีให้คำแนะนำครับแล้วก็ ให้คำปรึกษานะครับ
คือจึงเกวียนบ่มีไม่คำนางลำลงใส่ขี้ดิน
หรือท่านใดที่จะ ให้ทางเราออกแบบนะครับ
คือจังนกตายตกตอนป่า
ตามที่ท่านต้องการนะครับก็
คัน
ทักมาคุยกันได้นะครับ
ว่า บ่ได้ฮักกันแล้ว
สำหรับวันนี้ก็
บ่สมกันแล้ว
ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้เกียรตินะครับ
มีแต่แนวเหม็น
สละเวลานะครับ
ไม่น่า
มารับชมคลิปวิดีโอจากต้นจนจบนะครับ
กับคำมโนไว้จนเติบบ่สันว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
จะเว้า
เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมครับขอบคุณมากครับ
ว่านกเจ้าสิบิน